สวัสดีแฟนฟุตบอลทุกท่าน วิเคราะห์เกมลูกหนัง by แจ็คกี้ขอเสนอ เกร็ดน่ารู้ก่อนเกมพร้อมบทสัมภาษณ์ของโรเจอร์และอาราไดกับนักเตะทั้งสองทีม เกร็ดน่ารู้ก่อนเกมเลสเตอร์ซิตี้มีโปรแกรมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนที่สนาม King Power Stadium ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ำคืนวันนี้เวลาตีสองตามเวลาประเทศไทย จิ้งจอกสยามเอาชนะเดอะแบ็กกี้ที่ฮอลทอได้จากการพบกันนัดแรกในวันเปิดฤดูกาลปัจจุบันรั้งอันดับที่สามของตารางขณะที่ทีมของแซมอาราไดซ์อยู่อันดับที่สิบเก้าของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แม้จะชนะในสองเกมล่าสุดกับเชลซีและเซาท์แฮมป์ตัน ก่อนการปะทะกันในค่ำคืนวันพฤหัสบดีนี้เรามีเกร็ดน่ารู้มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เริ่มจากทีมงานผู้ตัดสินครับเกมกรรมการที่จะตัดสินเกมนี้ประกอบไปด้วยแอนดี้แมสลีย์ทำหน้าที่ผู้ตัดสินที่หนึ่งมีไซมอนรองและดิโมธีวูสเป็นผู้ช่วยผู้ตัดสินและไมค์ดีนเป็นผู้ตัดสินคนที่สี่ในขณะที่ผู้ควบคุม วี อาร์ จะอยู่ภายใต้การดูแลของมาร์ตินแอตกินสันซึ่งมีแดนคุกเป็นผู้ช่วย การมาเยือนเลสเตอร์ซิตี้ของเวสต์บรอมวิชนับเป็นการเล่นเกมเยือนที่เลสเตอร์เป็นครั้งที่สามสิบสองของพวกเขาในศึกฟุตบอลลีกแล้ว ส่วนความพร้อมล่าสุดไม่มีผู้เล่นได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติมน่าจะใช้ผู้เล่นชุดเดิมจากสุดสัปดาห์ที่เอาชนะเซาท์แฮมป์ตันเป็นหลักเบรนแดน ร็อดเจอร์ยืนยันเมื่อวันอังคารส่วนริคาโดเปร่าเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บกลับมานัดนี้ต้องเช็คอาการให้ดีก่อนเกม เหตุการณ์สำคัญจากการเจอกันครั้งแรก ชิโมซี่คาซานทำประตูได้ในการลงเล่นนัดแรกกับเลสเตอร์ซิตี้และเจมี่วาร์ดี้เป็นผู้ยิงจุดโทษในเกมชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนสามประตูต่อศูนย์ที่ฮาวทอร์เมื่อวันที่สิบสามกันยายนปีสองพันยี่สิบ การปะทะกันครั้งสุดท้ายระหว่างทั้งสองทีมที่ King Power Stadium เกิดขึ้นในเดือนตุลาคมปีสองพันสิบเจ็ดจบลงด้วยการเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งโดยเลสเตอร์ได้ประตูที่เสมอในนาทีที่แปดสิบจากริยาดมาเรส หลังจากเวสต์บรอมวิชยิงประตูออกนำไปก่อนจากนาเซอร์ชาร์ลี ยังคงห้ามผู้ชมเข้าสนามเพื่อความปลอดภัยของนักเตะจากการแข่งขันนัดนี้ยังคงห้ามให้ผู้ชมเข้าสนามเช่นเดิม เพื่อให้การแข่งขันยังดำเนินการต่อไปได้และเพื่อช่วยควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้จึงขอให้แฟนฟุตบอลของตนชมการแข่งขันที่บ้านและไม่รวมตัวกันที่สนามในวันแข่งขัน บทสัมภาษณ์ของเบรนแดน ร็อดเจอร์เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมจิ้งจอกสยามกล่าวว่ามันจะเป็นเกมที่ยากมากสำหรับเราทีมของแซมอาราไดซ์เมื่อพวกเขาออกมาเยือนกับผลงานที่ดีผู้เล่นสามารถงัดฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมในเกมกับเชลซีและเซาท์แฮมป์ตันเวสต์บรอมวิชเป็นทีมที่อันตรายมากแซมอาราไดซ์ทำทีมได้อย่างแข็งแกร่งพวกเขาไม่เสียประตูง่ายๆพวกเขามีผู้เล่นที่มีพลังและสร้างปัญหาให้คุณได้มันคือความสวยงามของลีกนี้ที่ทีมท้ายตารางกำลังแข่งขันกับเราด้วยเหตุผลที่แตกต่างกันดังนั้นเราจึงรู้ว่ามันจะเป็นเกมที่อันตรายจริงๆและนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องพร้อมสำหรับเกมนี้โรเจอร์ให้สัมภาษณ์ก่อนเกม ในขณะที่แซมอาราไดซ์ผู้จัดการทีมของ The Baggies ได้กล่าวกับสื่อว่า สาม แต้มที่เลสเตอร์ในวันพฤหัสบดีนี้ จะเป็นการเก็บ สาม แต้มที่สำคัญมากในการดิ้นรนหนีการตกชั้นในพรีเมียร์ลีก ผมเชื่อว่าเราสามารถก้าวไปเอาชนะเลสเตอร์ได้ เราต้องการที่จะคว้าชัยชนะอีกครั้ง เพราะการชนะครั้งนี้คือสิ่งที่เราต้องการ เราต้องพยายามรักษาผลงานให้ดีอย่างที่เป็นอยู่ และผลการแข่งขันต่อไป ในการต่อกรกับทีมที่อยู่เหนือกว่าเราในลีกอย่างเลสเตอร์ ที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ พวกเขาอยู่ในสี่อันดับแรกในการไล่ล่าพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และพวกเขายังสามารถเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของศึกฟุตบอล เอฟ เอ คัพได้อีกด้วย เรารู้ดีถึงคุณภาพที่พวกเขามี อาราไดกล่าวไว้ ด้านเดนิส ปลาตกองกลางของเลสเตอร์ซิตี้กล่าวกับ แอล ซี เอฟ ซี ที วี ว่า เราต้องเดินหน้าต่อไป หลังจากที่เอาชนะเซาท์แฮมป์ตันมันเป็นการเล่นที่ดี เราสมควรเป็นผู้ชนะอย่างแน่นอน เพราะเรามีสมาธิกับเกมมากๆ นั่นคือสิ่งสำคัญที่สุด เพราะเกมวันนั้นทุกอย่างอยู่ในมือของเรา แน่นอนเราติดตามผลคู่อื่นๆ เพื่อรู้ว่าอันดับเป็นอย่างไร แต่สิ่งสำคัญคือตัวเราเองจะต้องพยายามรักษามาตรฐานการเล่นแบบนี้ไว้ เมื่อเรารู้ว่าเราต้องการอะไรสุดท้ายแล้วเกมทั้งหมดจะมีความสำคัญมาก โดยเริ่มจากเกมแรกกับเวสต์บรอมในค่ำคืนนี้ พวกเขากำลังต่อสู้เพื่อดิ้นรนหนีการตกชั้น เดนิส ปลาตกล่าวไว้ บทสัมภาษณ์จากเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของเวสต์บรอมวิชโดยแซมจอห์นสโตนได้กล่าวว่า เรามีฟอร์มการเล่น สอง นัดที่ดีจริงๆ และเราก็มีความหวังที่จะรอดจากการตกชั้น ฟอร์มการเล่นของเราใน สอง เกมนั้นน่าประทับใจและนักเตะทุกคน สมควรได้รับเครดิตอย่างมาก จากเกมที่ผ่านมา โดยช่วงนั้นเรามีความมั่นใจสูงอย่างเห็นได้ชัด เนื่องจากยิงไปถึง แปด ประตูและเก็บ หก แต้มสำคัญ เรารู้ว่าเราเล่นได้ดีมาระยะหนึ่งแล้ว ไม่ใช่แค่ใน สอง เกมสุดท้ายของเรา เรามีอีกหนึ่งสัปดาห์ที่สำคัญที่ที่กำลังจะมาถึง ทุกๆเกมมีความหมายมาก นับจากนี้ไปจนถึงจบฤดูกาล และเรารู้ว่าทุกแต้มสามารถส่งผลกระทบอย่างมากต่อการหนีตกชั้นในซีซั่นนี้ แซมจอห์นสโตนกล่าวไว้ นี่ก็คือเกร็ดน่ารู้และบทสัมภาษณ์ของกุนซือทั้งสองทีมรวมไปถึงนักเตะด้วยนะครับ ติดตามชมค่ำคืนนี้ให้ดีว่าทีมใดจะสามารถเก็บสามแต้มนี้ได้ แอดมินจิกกี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองทีมนะครับ ขอบคุณแฟนฟุตบอลทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ กดติดตาม Subscribe เพื่อรับชมข่าวสารครั้งต่อไป จากวิเคราะห์เกมลูกหนัง by แจ็คกี้ด้วยนะครับ